หมวดห้า เจ็ดสิบแปด ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมมีประเภทละห้า ขันธ์ห้าอย่าง รูปขันธ์กองรูป เวทนาขันธ์กองเวทนา สัญญาขันธ์กองสัญญา สังขารขันธ์กองสังขาร วิญญาณขันธ์กองวิญญาณ ข้อสองร้อยเจ็ดสิบเก้า อุปทานขันธ์ห้า รูปูปทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งอุปทานขันธ์คือรูป เวทนูปาทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งอุปทานคือเวทนา สัญญูปาทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งอุปทานคือสัญญา สังขารูปทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งอุปทานคือสังขาร วิญญาปูปาทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งอุปทานคือวิญญาณ กามคุณห้าอย่าง รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ ซึ่งน่าพอน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารักประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด หนึ่ง เสียงที่พึงรู้แจ้งได้ด้วยหู ซึ่งน่ารัก น่าใคร่ น่าพอใจ น่า น่าชอบใจ น่ารักประกอบด้วยกาม อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจมูก ซึ่งน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารักประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด รสที่จะพึงรู้แจ้งได้ด้วยลิ้น ซึ่งน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ น่ารักประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งได้ด้วยกาย ซึ่งน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารักประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด